ได้เลย ไม่เห็นตัวทีดิ มันลูกซาก ค่อยๆ ค่อยๆ ติดเบ็ดพอดี มาไปนี่ก็ได้นี่ ติดเบ็ด ติดเบ็ด ไม่ต้องแคบ ไม่ต้องแคบ นั่นแหละ
ถูก
ไม่ต้องแคบ ไม่ต้องแคบ ไม่ต้องแคบ
แรกได้กินหลายอย่าง เป็นภาพที่สมบูรณ์มาก
เอาเลยครับ ไตปูจัดอีกแล้ว